ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับวันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับ อุบัติเหตุที่เกิดจากไฟไหม้นะครับที่ นะครับตลาดกำนันหลักนะครับอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ เมื่อคืนวันที่สามมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นเองนะ เราก็มาดูมาชมกันด้านในได้เลยนะครับ
นี่คือไฟไหม้เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่สามมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั่นเองครับ เมื่อเช้าวันที่สี่มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลาดกำนันหลัก เขตเทศบาลเมืองราชบุรี วันนี้มีนายรณภพเหลืองไพโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นายศักดิ์ชัยพิสารผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีพร้อมด้วยนายอำเภอเมืองราชบุรี ป้องกันจังหวัด ราชบุรี ผู้กำกับสภอ.เมืองราชบุรีคปภ.จังหวัดราชบุรี ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยสสบุญยิ่งนิติกาญจนาได้มาตรวจเยี่ยมด้วยครับ ในส่วนของเทศบาลเมืองราชบุรีนำโดยนายศักดิ์ชัยพิสารผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเข้าตรวจสอบพื้นที่ตลาดกำนันหลัก หลังจากเกิดเหตุไฟไหม้เมื่อคืนวันที่สาม มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ และก็มีนางสาวนวเรศน้อยพาณิชย์รองนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี จ่าเอกสนิทศรีอุ่นศรีปลัดเทศบาลเมืองราชบุรี หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดราชบุรี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบภายในพื้นที่ ในตลาดกำนันหลักนะครับ โดยมีนางอรุณรัตน์ บุญสมเจ้าของตลาดกำนันหลักให้การต้อนรับ ตามที่ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับณบริเวณตลาดกำนันหลักนั่นเองนะครับ โดยนายศักดิ์ชัยพิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีก็ได้ลงพื้นที่และมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ป้องกัน นำรถดับเพลิงพร้อมเจ้าหน้าที่ป้องกัน บรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองราชบุรีเข้าระงับเหตุเกิดเพลิงไหม้ บริเวณพื้นที่นะครับดังกล่าว จนเพลิงสงบ ประกอบกับมีพ่อค้าแม่ขายได้รับความเดือดร้อนนะครับ โดยเทศบาลเมืองราชบุรี ท่านศักดิ์ชัยพิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี ก็ได้ร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะได้หาแนวทาง ช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการต่อไปเมื่อวันที่ สี่ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่คือเหตุเกิดเพลิงไหม้ตลาดกำนันหลัก อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนั่นเองครับ
นี่คือสภาพบรรยากาศนะครับ ไฟไหม้นะครับ ที่ตลาด กำนันหลักนะครับ ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่ง เกิดขึ้นเมื่อคืนวัน นะครับพฤหัสบดีที่ สามมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็จะเงียบเหงาไปเลยนะครับ เงียบเลิงว้างไปเลยนะครับ คำโบราณจึงบอกว่าโจรปล้นสิบครั้งไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียวครับ โจรปล้นสิบครั้งมันก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับ อย่างน้อยๆก็มีบ้านให้เรา พักพาอาศัยได้นะครับ แต่ว่าไฟไหม้ครั้งเดียวนี้หมดเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมทรัพย์สินอาคารบ้านเรือนก็ พังหมดไปมากทีเดียวนะครับท่านผู้ชม นะครับ สภาพบรรยากาศที่เครื่องดับเพลิงเผาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเขตห่วงห่วงห่วงห้ามนะครับ ไหม้ไปหมดเลยนะครับตอนนี้สภาพบรรยากาศนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สภาพไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะหมดไปกับไฟเลยนะครับ ซึ่งตลาดกำนันหลักของเรา ราชบุรีก็เช่นเดียวกันครับ สาเหตุที่เกิดนะครับอัคคีภัยก็มีหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ อย่างเช่น จุดธูปเทียนบูชาพระหรือพิธีกรรมทางศาสนาถ้าหากว่าเราไม่ระมัดระวัง มันก็จะทำให้เกิดอัคคีภัยได้เหมือนกันนะครับ ประการที่สองก็คือไฟฟ้ารถรัดวงจร ไฟฟ้ารัดวงจรอาจจะเกิดจาก อายุการใช้งานของไฟฟ้านั่นเองเสื่อมสภาพนะครับ การแก้ไขก็คือเราต้องระมัดระวัง นะครับ เกี่ยวกับสายไฟต่างๆเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆมันอันตรายมากๆเลยนะครับ อย่างที่สามนะครับอย่างที่สามก็คือ ทิ้งก้นบุหรี่นะที่ก้นบุหรี่นะครับ โดยไม่ดับไฟให้สนิทนะครับก้นบุหรี่มันอาจจะไปติดอยู่กับกอง หญ้านะครับหรือว่าใบไม้นะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ได้นะครับ ทำให้เสียหายได้ทีเดียวนะครับเห็นไหมครับ อ่านี่ก็คือเสียหายเป็นสิบสิบล้านทีเดียวนะครับที่เกิดไฟไหม้นะครับตลาด กำนันหลักนะครับอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ ประการที่ห้าคือการติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้า ชิดจนเกินไปนั่นเองนะครับมันก็จะทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะเห็นไหมครับ ไม่มีสาเหตุไฟไหม้นะครับเพราะฉะนั้น ไฟฟ้าก็มีส่วนสำคัญมาก เดียวนะครับ ประการที่ห้าเปิดเตาแก๊สทิ้งไว้นะครับ เตาแก๊สก็อันตรายนะครับ ประสบการณ์ที่ศน.จิ๊บ เคยมีก็คือเราเปิดเตาแก๊สทิ้งไว้อุ่นแกงไว้ พออุ่นแกงแกงไว้ผลสุดท้ายนะครับ มันก็เกิดไฟไหม้ได้เนื่องจากว่าเราลืมได้นะครับเราลืมได้ นะตอนนั้นก็ตัดผมอยู่ตัดผมอยู่พอดีหัวหนึ่ง หัวที่สองตัดผมลูกค้า ได้กลิ่นไฟไหม้ก็เลยเข้าไปดูได้ มันลืมนะครับลืม ตอนนี้ไฟก็ยังคลุกกลุ่นอยู่นะครับผลสุดท้าย เมื่อนะครับเมื่อได้กลิ่นก็เลยเข้าไปดูปรากฏว่าไฟมันก็เริ่มจะไหม้แล้วนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้คือลืมเปิดแก๊สก็มีส่วนสำคัญนะครับ เสียหายมากทีเดียวนะครับตอนนี้ ไฟมันก็ยังคลุกกลุ่นอยู่นะครับตอนนี้นะครับกลุ่น จะซูมเข้าไปใกล้ๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเห็นไหมครับ เสียหายยับเยินมาครับอย่างน้อยๆก็ พ่อค้าแม่ขายก็นะครับไม่มีที่ทำมาค้าขายนะ หมดไปทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอย่างน้อยๆก็ร่วม หลายล้านทีเดียวนะครับ ทีนี้อย่างที่หกก็คือเปิดโน้ตบุ๊กทิ้งไว้ บนเตียงหรือโซฟานี่ก็อันตรายนะ เพราะฉะนั้นแนวทางแก้ไขนั้นก็คือเราจะต้อง วางโน้ตบุ๊กหรือนะครับเครื่องใช้ต่างๆบนโต๊ะนะครับตอนนี้มันคลุกกลุ่นไปยัง นะครับ ได้กลิ่นเหม็นไหม้อยู่นะครับตอนนี้ ตรงนี้นะครับ กลิ่นเหม็นไหม้ครับ เสียหายมากทีเดียวนะครับไฟไหม้ แล้วก็ที่สำคัญคือชาร์จโทรศัพท์ก็มีส่วนนะครับ มีส่วนในการ ทำให้เกิดนะครับ อัคคีภัยได้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็ประการที่เจ็ดการต่อปลั๊กไฟเกินไปนะครับก็ เกิดอันตรายได้เหมือนกันนะครับ นะครับอันนี้คือ เสียหายยับเยินทีเดียวนะครับที่ตลาดกำนันหลักนะครับ ครับ คือนำความเสียหายให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันว่า เสียหายมากทีเดียวครับ อุบัติเหตุนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับอันตรายทุกเมื่อนะครับ อัคคีภัยนะครับช่วงนี้หน้าร้อนนะครับต้องดูแลนะครับ อ่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอย่าลืมฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ อ่าเพื่อให้ศน.จิ๊บก้าวเดินต่อไปด้วยนะครับ ก็ฝากเตือนกับพี่น้องทุกคนว่า โจรปล้นสิบครั้งไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียวเสียหายยับเยินหมดนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แน่นอนกดติดตามศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยสวัสดีครับ
รำทำเพลงเด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหารอาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม